อ่ะสวัสดีครับผมได้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวจอจากแบรนด์ของ Skyworth นั่นเองครับผมนั่นเป็นแบรนด์ที่อยู่ในท้องตลาดมานานมากครับซึ่งเราก็เห็นตามช้อปปิ้งช้อปปิ้งออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณภาพเขาเนี่ยระดับไหนแล้วก็จะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนตัวแทนจำหน่ายที่นำเข้ามาเนี่ยจะรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนแล้วเอาไปใช้งานจริงจะใช้ได้ไหมในราคาที่ถูกมากๆบางครั้งถูกจนผมกลัวไม่กล้าซื้อมาลองแต่ว่าวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับแล้วก็ได้มาลองกับตัวแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนี่หว่าเราอาจจะคิดไปเองแน่นอนล่ะด้วยราคาที่มันถูกมากๆเนี่ยกับความคุ้มค่าถ้าเมื่อเทียบกันในท้องตลาดณปัจจุบันนี้เนี่ยที่อะไรๆมันก็ปรับราคาขึ้นหมดเลย Skyworth ก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีและก็ได้นำมาลองให้ดูกันว่าเออโดยรวมมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะมันก็โอเคเหมือนกันนะกับราคานี้แน่นอนตัวแทนจัดจำหน่ายเขาคือ Devas IPASON นั่นเองสโลแกนเหมือนเดิมครับคุ้มค่าทุกราคาที่ Devas IPASON นะก็ฝากไว้ด้วยครับสเปคของตัวเขาครับตัวนี้แน่นอนจอ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วรุ่น สองสอง บี หนึ่ง เอช ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะ Refresh Rate หน้าจอจะเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ครับหน้าจอจะเป็นแบบแบนราบนะไม่ได้เป็นแบบโค้งนะสัดส่วนจะเป็น สิบหกต่อเก้า ครับ Panel ตัวจอจะเป็น Panel แบบ วี เอ Response Time ตัวนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้า millisec เท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยถ้าเทียบกับราคาค่าตัวของเขา Color Gamut เนี่ย เอส อาร์ จี บี นะจากที่ผมได้ลอง calibrate ดูผลออกมาคือ เอส อาร์ จี บี ได้ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ็น ที เอส ซี จะได้ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี จะได้ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ ที สาม จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ซึ่งถือว่าไม่ได้แย่เลยครับถือว่าดีเลยนะพอเชื่อมต่อของเขาที่ให้มาจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง พอร์ตครับแล้วก็พอร์ต วี จี เอ มาให้ หนึ่ง พอร์ต และก็มีพอร์ต ดี ซี Adapter ของเขาเนาะน้ำหนักเวทเสร็จที่ตัวจอเขาเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมซึ่งถือว่าอยู่ในน้ำหนักที่เรียกว่าพอดิบพอดีเนาะศูนย์ทงศูนย์ทงอะไรก็ถือว่าโอเคใช้ได้แน่นอนรูปทรงภายนอกของเขานี่ค่อนข้างจะเป็นเป็นทรงจอทั่วๆไปธรรมดาธรรมดาเลยนะเป็นทรงแบบพื้นฐานเลยนะครับขาจงขาจอก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยในตัวขาจอของเขาผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะมันประกอบง่ายมันไม่ต้องมีน็อตสักตัวเอาง่ายขาจะเป็นขาแบบตัวกิ๊บล็อกเลยนะครับตัวขากิ๊บล็อกกับตัวคอตัวคอก็เป็นปลายกิ๊บล็อกกับตัวหลังจอกดเตือนกึกเข้าไปเข้าล็อกก็จบนะครับเวลาจะถอดออกก็จะมีตัวเดือยเราก็สามารถกดเดือยตรงนั้นแล้วก็ดึงมันออกมาได้แน่นอนจอราคาเท่านี้ให้ VESA mount มาด้านหลังให้ด้วยครับเป็น VESA ขนาด เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆจอเขาก็เป็นแบบ standard แหละไม่สามารถที่จะปรับหันซ้ายหันขวาขึ้นลงครับจะปรับได้แค่ก้มกับเงยแค่นี้เลยนะครับก้มกับเงยมีอยู่แค่สอง สองทางแค่นั้นเนาะผมแนะนำว่าซื้อจอ สองพัน แล้วก็ เจียดงบอีกสักหน่อยนึงเนี่ยไปซื้อพวกขาจับจอ VESA Mount เนี่ยผมว่าจะใช้งานได้อย่างอิสระเลย ปุ่มการตั้งค่าหน้าจอทั่วๆไปครับ ปุ่มจะไม่ไม่ได้เป็นเป็นจอยสติ๊กปุ่มจะอยู่ฝั่งด้านหลังฝั่งของของฝั่งนี้นะปรับ brightness ปรับ contrast นะแล้วก็มีปรับ position นะของหน้าจอนะครับแล้วก็มีปรับ color temp อาร์ จี บี นะต่างๆนานาแล้วก็มีปรับภาษาปรับตำแหน่ง position ของของตัวเมนูตรงนี้ว่าจะให้ไปอยู่ส่วนไหนของจอ แล้วก็เป็น image auto adjust color adjust แบบ auto นะครับ signal ก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ อะไรก็ว่ากันไป ตัวนี้จะเป็นจอทั่วๆไปเนาะใน rate ราคาเท่านี้จะไม่ได้มีตัว V-Sync หรือว่า G-Sync อะไรแน่นอนนะครับไม่มี Adaptive Sync เนาะตรงนี้เป็นจอราคาเท่านี้เอง สองพัน บาท แต่การตัดต่อผมได้ลองตัดต่อแล้วก็ถือว่าสบายๆถึงแม้ว่าจอมันจะเป็นแค่ไซส์ ยี่สิบสอง นิ้ว ถ้าเกิดคุณเคยใช้จอ ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้วมาแน่นอน จอตัวนี้มันจะเล็กไปสำหรับคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้จอแค่โน้ตบุ๊กมาอย่างเงี้ยแล้วคุณมาต่อจอตัวนี้แน่นอนละมันก็จะให้พื้นที่ที่ค่อนข้างเต็มตามากขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการใช้งานของคุณด้วย ส่วนตัวผมคิดว่าจอ ยี่สิบสอง นิ้ว ถ้าเกิดคุณมีพื้นที่จำกัด หรือคุณใช้โน้ตบุ๊กมาก่อนเนี่ยจอตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้เล็กนะค่อนข้างที่จะสบายตาแล้วก็ใหญ่ในไซส์ ยี่สิบสอง นิ้ว วางก็ค่อนข้างที่จะไม่กินพื้นที่โต๊ะถ้าเกิดคุณมีโต๊ะที่เล็กจริงๆนะครับมีโน้ตบุ๊กวางด้วยอะไรด้วยเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างเหมาะแล้วราคาที่มันค่อนข้างที่จะจับต้องได้มากๆอ่ะเออเรื่องของการตัดต่อไม่มีปัญหาหรอกเรื่องทำลงไทม์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยสีสันการ grading สีอะไรก็ถือว่าโอเค ในระดับที่พอใช้งานได้เลย การแต่งรูปเนาะผมแต่งรูปในโปรแกรม Lightroom ถามว่าจอตัวนี้แต่งรูปดีไหมได้ในระดับหนึ่งแล้วกันในราคา สองพัน เนาะอย่าไปคาดหวังเรื่องของขอบเขตสีอะไรที่มันจะกว้างมาก ตัวนี้แน่นอนจอมันเป็น panel วี เอ ขอบเขตสีมันไม่ได้กว้างอยู่แล้วนะครับเมื่อเทียบกับ ไอ พี เอส แต่ว่ามันก็จะได้เรื่องสีที่ตรงในในระดับที่เรียกว่าน่าพอใจละกัน เพราะว่าถ้าเรามองตรงไม่เหลือบซ้ายเหลือบขวาไม่ผิดวิสัยทัศน์ของ panel จอ วี เอ เนี่ยผมว่ามันก็ตอบสนองเรื่องสีได้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าจอมันมีค่าสีที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าการที่คุณจะเอามาใช้งานในเรื่องของการทำสีคุณควรจะต้องนำจอไป calibrate ถ้าเกิดเดิมๆมาจากโรงงานเลยเนี่ยไม่แนะนำนะครับใช้งานเรื่องของการแต่งสีเนี่ยค่อนข้างที่จะเพี้ยนเลยแหละเพราะว่าเขาเขาไม่ได้ calibrate มานะเพราะฉะนั้นคุณควรจะนำไป calibrate ที่ร้าน หรือว่าคุณอาจจะใครมีเครื่อง calibrate ก็ยืมเข้ามา calibrate พอ calibrate ปุ๊บทุกอย่างก็จบนะครับมันก็จะมี color profile สีเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะใช้ทำงาน grading สีได้เบื้องต้นละกัน มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหขอบเขตสีอะไรเท่ากับจอแบบเป็นหมื่นอะไรขนาดนั้นนี่มันราคา สองพัน แต่ว่าปัจจุบัน สองพัน ได้ค่าสีที่มันดีขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วเนาะการดูหนังครับผมได้ลองดูคลิปอย่างพวกคลิปสารคดีต่างๆนานาแน่นอนล่ะคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีเรื่องของเส้น panel ของจอเนาะแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันมองจากผ่านกล้อง ซึ่งกล้องอ่ะผมปรับโฟกัสค่อนข้างแบบไปจับโฟกัสตรง panel จอมาเลยเห็นเป็น เส้นๆเป็นลายๆแต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าผมบอกเลยว่าสวยมากๆในราคา สองพัน เนี่ยผมว่าเรื่องของสีสันเรื่องของรายละเอียดหน้าจอเนี่ยเฮ้ยทำได้ดีเลยขณะผมเปิดไฟล์เป็นแบบ โฟร์ เค หรือว่าไฟล์ แปด เค เนี่ยเฮ้ยมันถ่ายทอดรายละเอียดและสีสันมาได้น่าพอใจมากๆในเรทราคานี้นะอันนี้ต้องบอกก่อนมันคงไม่ดีไปกว่าพวกรุ่นราคา ห้าพัน หกพัน หมื่น หมื่นกว่าหรอกนะครับแต่หมายถึงว่าในเรทราคา สองพัน สำหรับผมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะแต่ก่อนผมจะไม่กล้าซื้อเลยจอราคา สองพัน โอ้โห panel มันคงจะแย่น่าดูคงจะแบบเหลือบคงจะเป็นจอ ที เอ็น ธรรมดาโอ้โหใช้งานไม่ได้แน่ๆแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยสำหรับเงิน สองพัน ในการซื้อจอสักตัวหนึ่งเนี่ยกับ Skyworth เนี่ยผมว่าผมผมสามารถซื้อได้โดยที่ผมไม่รู้สึกติดขัดหรือเสียดายตังค์เลยถ้าผมไม่ได้มาลองใช้จริงๆเนี่ยผมก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าเฮ้ยจอเขา ดีกว่าที่คาดไว้เยอะพอสมควรกับราคาเท่านี้การเล่นเกมถามแบบนี้ก่อนว่าคุณซีเรียสการเล่นเกมขนาดไหนผมเล่นเกมอย่างพวก Valorant ที่เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่ต้องการเคลื่อนไหวที่เร็วๆการมองซ้ายมองขวาพลิกเมาส์ซ้ายขวาไปมาเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยสำหรับจอตัวนี้ถึงแม้ว่าโอเคละ refresh rate จออาจจะไม่ได้สูงมากแต่คุณในราคา สองพัน เนี่ยบางแบรนด์ให้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ให้ทุกอย่างเป็นแบบเริ่มต้นหมดเลยนี่คุณได้ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ซึ่งมันแสดงผลได้ค่อนข้างดีเลยแล้วแน่นอนล่ะเราปรับในเกมได้เนาะให้มันเป็นแบบ V-Sync เนาะให้มันให้มันสัมพันธ์กับตัวเฮิร์ตซ์ของหน้าจอเนี่ย frame rate มันก็จะวิ่งตันอยู่เท่ากับเฮิร์ตจอซึ่งมันไม่ทำให้เฟรมภาพฉีกแน่นอนเรื่องของ ghosting เนี่ยเรื่องของ motion blur เนี่ยมีไหมถามว่ามีไหมผมว่าแทบจะไม่ไม่ไม่รู้สึกนะอันนี้โดยส่วนตัวผมนะแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเทียบกับจอ
Okay.
ไอ พี เอส แน่นอนละมันก็อาจจะมีมากกว่าแน่นอนชนิดของ panel จอมันก็แตกต่างกันถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวที่มันเป็น panel ไอ พี เอส นะมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ นิ้วซึ่งราคาก็จะสูงไปกว่านี้อีกอยู่ประมาณสักเกือบเกือบ สามพัน หรือ สามพัน นิดๆอ่ะนะตัวนั้นอ่ะเพิ่มอีกประมาณพันหนึ่งคุณก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว ไอ พี เอส แต่ว่าพูดถึงว่าในราคา สองพัน ตัวนี้ทำได้ดีมากแล้วนะผมใช้เล่นเกมแต่ผมว่ามันก็โอเคนะในราคานี้นะครับใครที่แบบเฮ้ยไม่อยากลงทุนเยอะอ่ะซื้อให้ลูกให้หลานเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็หน้าจอไซส์ยี่สิบสอง นิ้วก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแล้วก็มันก็พอที่ใช้งานได้ประหยัดพื้นที่ด้วยสำหรับคนที่มีพื้นที่โต๊ะน้อยวางโน้ตบุ๊กเครื่องนึงหรือวาง พี ซี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจอ ยี่สิบสอง นิ้วก็ถือว่าตอบโจทย์และอีกอย่างคือ panel จอของเขาก็ถือว่าเหมาะเหมาะสมในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้วจุดสังเกตนะสำหรับผมคือผมไม่ได้ชอบตัวขาเดิมของเขาเพราะว่าการที่ผมพิมพ์งานหรืออะไรเงี้ยคุณลองสังเกตดูมันส่ายง่ายขยับโต๊ะนิดเดียวหรือพิมพ์คีย์บอร์ดแรงๆนิดหน่อยเนี่ย จอส่ายเนี่ยขยับโต๊ะส่ายแล้วปุ๊บ ซึ่งมันเป็นปกตินะของขาแบบนี้นะครับแนะนำนะให้ต่อกับพวก VESA Mount แหละนะขาจับจออะไรก็ว่ากันไปตรงนี้จะตัดปัญหาไปได้เยอะเลยซึ่งมันเป็นเรื่องดีมากที่เขาทำ VESA Mount มาให้เพราะปกติแล้วในราคาประมาณ สองพัน เนี่ยน้อยนะแทบจะไม่มีเลยแหละที่แบบจะทำเป็นเมาส์แบบ VESA Mount ด้านหลังมาให้แบบนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งผิวหน้าจอด้านนอกเนี่ยตัวนี้จะเป็นผิวแบบผิวเงาซึ่งถามว่าดีไหมมันดีในลักษณะของคนที่ชอบในเรื่องของความคมชัดในเรื่องของการแต่งสีเพราะว่าจอแก้วมันจะไม่ drop สีเลยแต่ ข้อเสียละกันมันค่อนข้างที่จะสะท้อนง่ายไปหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดผ้าม่านเราเปิดหน้าต่างแล้วแสงเข้าที่ตัวเราเราจะเห็นตัวเราผ่านตัวจอแก้วตรงนี้เหมือนเป็นกระจกเงาเลยมันด้วยที่ราคาเขา สองพัน เนาะตัวผิวด้านนอกที่เป็นเป็นผิวมันเงาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลือบสารกันแสงสะท้อนอะไรมาสังเกตดูถ้าผมเอาสะท้อนกับแสงไฟ เห็นไหม ชัดไหม ชัดนะ ชัดมากเลยนะครับผมก็ส่วนตัวผมมีปัญหาไหมผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับจอแก้วเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบใช้จอแก้วอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานเรื่องของการตัดต่อซึ่งอันนี้บอกไว้เฉยๆนะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ซีเรียสอยากได้จอด้านตัวนี้ไม่ใช่จอด้านนะตัวนี้ไม่ใช่จอแบบ anti-glare จะเป็นจอแบบ gloss อ่าจะเป็นจอแก้วโดยรวมผมมองว่างานประกอบกับราคา สองพัน บาทไซส์ ยี่สิบสอง นิ้วตัวนี้ตอบโจทย์มากๆถ้าผมจะซื้อไปใช้เนี่ยในกรณีที่ผม budget จำกัดผมว่าอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับผมนะครับแล้วผมก็คิดว่าผมกำลังหาจอที่เอาไว้เป็นมอนิเตอร์สำหรับอัดคลิปมองกล้องอ่าบางทีกล้องมันไกลมันอะไรเงี้ยเรามองไม่เห็นจอเนาะมีมอนิเตอร์ตัวนี้คอยมอนิเตอร์ตัวตัวกล้องของเราหรือว่าจะเอาเป็นมอนิเตอร์ในกล้องวงจรปิดของในบ้านก็ได้นะราคา สองพัน เองนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Skyworth สองสอง บี หนึ่ง เอช นะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับตัวนี้เขาก็จัดจำหน่ายผ่านพวกช่องทางออนไลน์ด้วยแล้วก็หน้าร้านก็จะเป็นพวก JIB นะครับ Banana นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Shopee Lazada ตรงนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปส่วนใครมีคำถามหรือประเด็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปได้หรือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์ช่องทางทุกช่องทางที่จะสามารถสอบถามพนักงานสอบถามทีมงานของ Devas IPASON ได้ถ้าเกิดสงสัยอะไรติดติดตรงไหนยังไงก็ตามสามารถทักไปได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Inbox Line ต่างๆนานาของทางเดว่าเขานะครับตรงนี้คือสบายใจได้ครับจอตัวนี้เนาะผมลองแล้วลองใช้ดูแล้วเออมันก็ดีจริงๆนั่นแหละตามเรทราคาของเขาเลยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาจองบราคาแบบ สองพัน เนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สำหรับผมคือผ่านแน่นอนนะครับใช้งานแล้วเออประทับใจผมเดี๋ยวจบงานนี้ผมอาจจะซื้อสักสองตัวก็ได้เอามาเป็นมอนิเตอร์กล้องเอามาเป็นมอนิเตอร์ของกล้องวงจรปิดหรือจะเอามาใช้งานเองนะเป็นจอเสริมใช้ทำงานอะไรก็ว่ากันไปผมสำหรับวันนี้ผมและตัว Skyworth ตัวนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ